สวัสดีครับพี่อนันตชัยและทนายกองทัพธรรมนะครับวันนี้ผมได้ติดตามข่าว ประเด็นต่างๆของพระอาจารย์คึกฤทธิ์วัดนาป่าพงอะครับ ที่มีคนมาร้องให้ตรวจสอบอะครับ โดยผ่านทางพี่อนันตชัยอะครับ ก็มันก็มีหลายประเด็นนะครับแต่ผมเห็นมีอยู่ประเด็นที่หลักๆก็น่าจะเป็นเงินสิบสองล้านใช่ไหมครับที่เอาไปใช้อะไร แล้วก็ใครเป็นคนให้เทรดหุ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่แล้วก็ เงินที่ไปซื้อรถหรูอะครับ แต่ผมก็ เห็นเห็นดีเห็นดีด้วยนะพี่นะที่เราต้องมาตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสอะนะ ถ้ามีหลักฐานก็เอาหลักฐานมายืนยันกันนะครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่ายนะ แต่เป็นอย่างนี้พี่อนันตชัย คือถ้าคดีมันจบไปแล้วไม่ว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านจะผิดหรือถูก ก็ผมก็ไม่อยากให้พี่อนันตชัยเลิกตรวจสอบนะผมอยากให้พี่อนันตชัยตรวจสอบต่อไปตรวจสอบเอ่อวัดดังๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะให้ไปตรวจสอบเส้นเงินนะครับว่าเงินเนี่ยเข้าออกไปไหนไปใช้ยังไงหรือไปซื้อบ้านให้ใครหรือว่าไปซื้อรถหรูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนที่ตรวจสอบวัดนาป่าพงอะครับ เพื่อให้มีความมั่นใจอ่ะคนที่นับถือศาสนาพุทธนะพี่ เออว่าพี่อนันตชัยไม่ได้เลือกปฏิบัตินะ ตรวจสอบอย่างโปร่งใสโดยไม่มีอคติกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์หรือวัดนาป่าพงอะครับ ก็ขอให้พี่อนันตชัยตรวจสอบ ต่อไปนะครับเพื่ออาลากคอพวกอลัชชีออกมานะเพื่อจะทำให้ศาสนาเรามั่นคงรุ่งเรืองต่อไปนะครับพี่ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับพี่อนันตชัยครับ ส่วนใครเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเผื่อไปถึงพี่อนันตชัยเขาจะได้ยินได้ฟังที่ผมมาไลฟ์มาพูดให้ฟังนะขอบคุณครับ
พุทธวจนะ หมายถึงถ้อยคำของพระพุทธเจ้า คือคำสอนที่มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์โดยตรง ไม่ผ่านการตีความหรือแต่งเติมจากภายหลัง การที่ออกมาปกป้องพุทธวจนะ ไม่ใช่ออกมาปกป้องวัดนาป่าพง หรือออกมาปกป้องพระอาจารย์คึกฤทธิ์ เพราะว่าพุทธวจนะคือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงที่ไม่ผ่านการตีความหรือแต่งเติมจากภายหลัง ส่วนท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นผู้จุดประกายโดยการนำ คำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์มาเผยแผ่แก่ศิษยานุศิษย์ จึงทำให้ ไปขัดหรือไปแย้ง กับสำนักอื่นๆที่มีผลประโยชน์ในการปลุกเสกเลขยันต์ดูหมอต่อชะตาต่างๆทำให้คนหรือชาวพุทธตาสว่างมากขึ้น จึงไม่หันไปตรงนั้นและหันมาศึกษาพุทธวจนะทำไมถึงจะต้องล้มพระอาจารย์คึกฤทธิ์ให้ได้ ถ้าล้มพระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้เมื่อไหร่ คนกลุ่มนี้ก็จะได้ผลประโยชน์มากขึ้นเมื่อคนมาศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในพุทธวจนะมากขึ้น จึงทำให้คนกลุ่มนี้เสียผลประโยชน์มากขึ้น จึงหาวิธีการมาล้มวัดนาป่าพงหรือล้มพระอาจารย์คึกฤทธิ์ให้ได้ แต่ก็เป็นการดีนะครับ ถ้าท่านสามารถแก้ข้อกล่าวหาได้และบริสุทธิ์ ก็จะทำให้คนเริ่มศรัทธามากขึ้นว่านักบวชในศาสนาพุทธยังมีคนดีมีพระดีอยู่ แต่ถ้าท่านผิดก็ว่าไปตามผิด เพราะว่าคนเราทำกรรมอะไรมาก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้นตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าท่านไม่ผิด อันนี้สำคัญ สื่อต่างๆหรือคนที่กล่าวหาโจมตีท่าน จะรับผิดชอบท่านอย่างไร ผมเองได้รู้จักวัดนาป่าพงเป็นเวลา สิบ ปี ได้ไปศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนตามหลักของพุทธวจนะ หรือไปศึกษาคำของพระพุทธเจ้าที่ดึงเอามาเฉพาะที่ไม่ได้แต่งเติม แล้วมาปฏิบัติ ชีวิตก็เรียบง่ายดีขึ้น จะไปไหนมาไหนไม่ต้องไปกราบไหว้โน่นกราบไหว้นี่ ขับรถไปเจอต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ต้องบีบแตร เจอศาลพระภูมิ เจอเจดีย์ที่ไหนก็ไม่ต้องบีบแตรปินปันปินปัน ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะ วันพระก็ไม่ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียน มาแขวนตามหิ้งตามจุดต่างๆตามมุม ซื้อน้ำแดงน้ำเขียว วันพระหนึ่งผมใช้เงินตอนนั้นที่ยังไม่ได้มาศึกษาพุทธวจนะหรือศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า วันพระหนึ่งผมใช้เงินประมาณ สี่ห้าร้อย บาท ในการซื้อดอกไม้ธูปเทียนเครื่องเซ่นสักการะบูชา วันพระในห้องผมเนี่ยคลุ้งไปด้วยควันธูป แต่เดี๋ยวนี้ สบายแล้วครับ ไม่ต้องมี นะตื่นเช้าขึ้นมานั่งสมาธิ ห้านาที ก่อนไปทำงาน ตอนเย็นก่อนนอน นั่งสมาธิห้านาทีสิบนาทีหรือมากกว่าถ้ามีเวลาก่อนนอนก็จะทำให้จิตใจเราสงบ คิดอะไรก็รอบคอบ ไตร่ตรอง ได้มากยิ่งขึ้นทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น นี่คือ เรามาปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
เฮ้ยผมทึ่งผมเลื่อนฟีดผมเจอคนคนหนึ่งที่ รังเกียจคนที่ศึกษาพุทธวจนะ รังเกียจคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือคนที่เริ่มมาศึกษาธรรมะหรือหันเข้าหาธรรมะเนี่ยคือคนที่เริ่มปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช่ไหมเริ่มละอายต่อบาปแล้วไม่อยากทำบาปทำชั่วแล้ว มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันพอเข้าหาธรรมปุ๊บ ชั่วก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือไม่กล้าที่จะทำพูดจาไม่ดีใส่ใครละ แล้วคนคนนี้ ดันรังเกียจคนที่เริ่มเข้าหาธรรมะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่เก่งเรื่องธรรมะ ศึกษาธรรมะมาอย่างเชี่ยวชาญแตกฉานมาก ผมก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงรังเกียจคนที่เริ่มเข้าหาธรรมะและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนที่ศึกษาพุทธวจนะคุณไปทำร้ายอะไรเขาคุณไปแซะ คุณไปเสียดสีอะไรเขาเขาถึงรังเกียจคุณแล้วทำไมเขาไม่แยกแยะเขาทำไมถึงเหมารวม ทุกคนที่ศึกษาพุทธวจนะที่น่ารังเกียจ คนที่ศึกษาพุทธวจนะไม่ได้ไปแซะเขาก็มีทำไมเขาไม่แยกให้เป็นเป็นสองกองเออและพูดให้เข้าใจให้ทุกคนเข้าใจว่าเออมันมีพุทธวจนะฝ่ายดีนะที่ไม่ไปละลานใครและพุทธวจนะฝ่ายไม่ดีที่ชอบไปละลานคนอื่นแยกแยะดิ ผมงงมากเลยแล้วคนคนนี้เก่งเก่งเรื่องพระไตรปิฎกและพระสูตรมีมากมายนะเกี่ยวกับ การให้ตัวเองเนี่ยอยู่ฝั่งดีแล้วก็ ยินดีกับคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผมทึ่งมาก
มีอะไรที่ผมเปลี่ยนไปบ้างหลังจากที่ผมหันมา นับถือหรือศึกษาพุทธวจนะเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมใช้ชีวิตง่ายขึ้น นะครับง่ายยังไงอันดับแรกเลยสมัยก่อนเนี่ยนะผมต้องเดินทาง ขึ้นไปทางเชียงใหม่ เราจะต้องผ่าน เจ้าพ่อขุนตาล คิดว่าทุกคนรู้จักนะครับไปเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยจะต้องบีบแตรนะทั้งขึ้นทั้งสวนกันเนี่ยปีนปานปีนปานปีนปาน มีอยู่ บางครั้งลืมครับขับเลยมาแล้วลืมอาจจะคุยกับครอบครัวเพลินนะฮะลืม ใจไม่ดีครับใจไม่ดีเดี๋ยวนี้เฉยๆฮะ ไม่เคยมีความรู้สึกอะไรเลยนะครับศาลข้างทางเจ้าทงเจ้าที่ข้างทางไม่มีผลอะไรกับผมเลยนะครับขับได้สบายใจไม่ได้สนใจด้วยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วนะครับจากการที่เราได้มาศึกษาในเรื่องพุทธวจนะเนี่ยว่ากรรมไม่ได้เกิดจากใครบันดาลนะครับไม่ได้เกิดจากใครบันดาลเขาไม่สามารถบันดาลให้เราเป็นไอ้นั่นได้เป็นไอ้นี่ได้ใครที่ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่คุณลองมาศึกษาดูครับนะฮะเรื่องที่สอง คุณเชื่อเรื่องฤกษ์ยามไหมฤกษ์ยามผมยกตัวอย่างนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหไม่ได้เราต้องหาฤกษ์นะต้องหาฤกษ์หายาม นะครับงานศพงานบวชงานแต่งอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีฤกษ์แล้วคุณไปสังเกตเถอะฤกษ์อะไรของคุณก็แล้วแต่มันลงเลขเก้าเสมอเก้าโมงเช้าสิบโมงเก้านาทีสามสิบเก้านาทีมันเป็นอย่างนี้หมดนะครับแล้วใครยังเชื่ออยู่อีกนะครับในการที่คุณไปหาพระหาหมออะไรก็แล้วแต่ให้ดูฤกษ์แต่งงานของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปดูนะครับคุณฟังผมไม่ต้องไปดูแล้วดูอะไรคุณไปซื้อปฏิทินนะครับ ปฏิทินจีนเนี่ยนะหรือปฏิทินไทยก็ได้เขาจะเขียนเลยวันไหนเป็นวันธงชัย วันธงชัยวันไหนเป็นวันอธิบดี นะครับมีหมด คุณไปดูตามนั้นนะพระก็ดูในนี้แหละ แล้วก็ทำเป็นนั่งเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารจะแล้วก็เหลือบไปดูปฏิทิน แล้วก็มาบอกคุณเอาวันนี้นะมันมีต่างจากนี้ไหม มีไหมฮะ แล้วถามว่าไอ้ที่แต่งงานกันไปเนี่ยเป็นล้านล้านคู่เนี่ย มันไปดูเลิกเนี่ยมึงไม่เลิกกันเลยเหรอมีไหมมันอยู่กันจนตาย มีไหมมันก็หย่ากันทั้งนั้นน่ะนะครับบางคนก็อยู่บางคนก็หย่า มันปกตินะครับเพราะมันเป็นเรื่องของกรรม เราจะไปบอกโอ้ยเลิกนั่นโน่นนี่ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับสมมุติว่าคุณไปดูหมอว่าฤกษ์แต่งงานวันวันวันศุกร์แล้วกันหมอให้มาเลยฤกษ์วันศุกร์คราวนี้วันศุกร์เนี่ยมันเป็นวันปลายเดือนเงินเดือนยังไม่ออกเนี่ยคุณคิดว่าฤกษ์เนี่ยมันเหมาะไหม มันเหมาะกับคุณไหมมีปัญญาบ้างนะไม่ใช่ไปถามเขาหัดมีปัญญาบ้างเฮ้ยเลิกงานแต่งงานเนี่ยมันต้องหนึ่งถ้าเกิดคุณทำงานในเรื่องของเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนออกแล้วเขาจะได้รู้ว่าเขามีปัญญาเอาเงินมาใส่ซองคุณไหม ไม่ใช่หมอให้มาเอ้ยตามนี้โอ้โหปลายเดือน ประทานโทษนะเรื่องที่สองสมมุติว่าเขาให้คุณมาวันศุกร์เก้านาทีเก้าโมงเช้าเก้านาทีนะครับคำถามผมเนี่ยผมถามคุณอย่างนี้เก้าโมงเก้านาทีเนี่ยนาฬิกาใคร นาฬิกาใคร นาฬิกาเจ้าบ่าวหรือนาฬิกาบ้านเจ้าสาวนะฮะนาฬิกาบ้านใครสองรู้ได้ไงว่านาฬิกาเรือนของคุณมันตรง นาฬิกาคุณตรงเหรอ หรือคุณต้องเทียบจาก iPhone ถ้าสมัยนี้นะครับเป๊ะ เทียบจาก iPhone คราวนี้อีกเก้าโมงเก้านาทีของคุณที่หมอให้มาพระให้ของคุณมาเนี่ยผมถามคุณอย่างนี้มันตอนไหนฮะ โฮครั้งแรกเหรอครั้งแรกหรือเปล่าหมอก็บอกอย่างนี้นะพอเก้าโมงเก้านาทีเธอโฮอย่างนี้นะใช่ไหม หรือเก้าโมงเก้านาทีคุณ ก้าวเท้าออกเดินไปบ้านเจ้าสาว หรือเก้าโมงเก้านาทีเนี่ยหมายความว่าขบวนขันหมากคุณเนี่ยถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว อันไหนครับคุณตอบผมที ถ้าใครที่ยังเชื่อโชคลางหรืออะไรที่คุณไปดูมาหรือใครที่ทำพิธีแบบนี้คุณตอบผมที นะว่ามันตรงไหน นะครับยิ่งถ้า เก้าโมงเก้านาทีเนี่ยหมายถึงว่าถึงบ้านเจ้าสาวแล้วบรรลัยเลย บรรลัยยังไงเอาอีกพวกกั้นประตูเงินประตูทองชิบหาย มึงหมดอาชีพมึงไม่ได้ทำแล้วนะไม่ได้ทำ มึงไม่มีไม่มีทางทำมาหากินแล้วนะครับอย่างนี้ไปขวางฤกษ์เขานะครับวันก่อนผมดูอาจารย์เบียร์แกบอกแกเกิดราชาฤกษ์ และแกถามว่ามึงดูกู ผมขำนะ ไม่จริงครับ นะครับแม้กระทั่งถ้าเกิดท่านดูในพุทธประวัตินะครับพุทธประวัติองคุลิมานเกิดอะไรครับโจโลเลิกเลิกโจร นะครับฤกษ์ของโจร ยังเป็นอรหันต์นะฮะ ยังเป็นอรหันต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณหันมาศึกษาพุทธวจนะคุณรู้แล้วว่ากรรมไม่ได้เกิดจากใครบันดาลแม้กระทั่งตัวคุณก็บันดาลไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาคุณจะให้การป่วยแล้วมันหายป่วยหรือการที่จะคนนั้นไม่ป่วยแช่งให้มันป่วยไม่ได้ ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้คุณใช้ชีวิตง่ายครับคุณใช้ชีวิตง่ายและยังมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่ผมใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจากการที่ได้มาศึกษาพุทธวจนะและเดี๋ยวผมจะค่อยๆคุยกับพวกเราให้ฟังนะครับใครเห็นไม่ตรงกันใครเห็นต่างใครมีประสบการณ์ที่ว่าคุณศึกษาพุทธวจนะแล้วคุณเห็นว่าคุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมีอะไรบ้างที่คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นคุณบอกมาครับเราเป็นเพื่อนกัน นะครับ